วันนี้เราได้เชิญอสมแม่บ้านนะ มา สอนนะเกี่ยวกันทำหน้ากากผ้านะครับ ซึ่งเราถือว่าเป็นครูกอนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะให้ครูกอวันนี้หมู่บ้านละ ประมาณ 7 คนนะครับ ลงไปสอน ชาวบ้านนะครับ ทุกหลังคาเรือนนะกลุ่มแม่บ้านเพื่อจะทำหน้ากากแจก ใน ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเชิงดอยของเรานะครับ โดยเป็นหน้ากากผ้า สำหรับผู้ที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ทางเทศบาลได้ แจกหน้ากากที่ ป้องกันโรค ไว้ให้แล้วนะครับ แต่ว่านี้เราจะทำสำหรับคนที่ไม่ป่วยครับผม ตรงนี้นะครับเราก็ต้องระวัง2โรคด้วยกันนะครับ ไม่ว่า PM 2.5 หรือว่าโรคโควิดโดยเฉพาะโควิดเนี่ยเราค่อนข้างที่จะ ซีเรียสมากนะครับเราได้สำรวจว่าใครที่อยู่ในตำบลเชิงดอยของเราได้ไปต่างประเทศบ้างนะครับ เราก็ให้เจ้าที่เราได้ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นเราบูรณาการทำงานร่วมกันนะครับ
ครับตอนนี้มีผู้กลุ่มเสี่ยงที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามามีเยอะไหมครับ
มีในดอยสะเก็ดทั้งหมดมี 28 คนนะครับ แต่ที่เชิงดอยของเรา มีอยู่ 2 คนนะครับ ซึ่งเราเฝ้าดูแลอยู่นะครับ